สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี ในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเพาะพันธุ์และอนุบาลปลาตะโกก ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดรูปร่างเรียวยาว มีหนวดสองคู่อยู่ริมปาก เป็นปลาที่มีความปราดเปรียว หากินตามพื้นท้องน้ำ โตเต็มที่จะมีขนาดประมาณ หกสิบ เซนติเมตร พบในลุ่มแม่น้ำภาคกลางและภาคอีสาน กรมประมงประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้เป็นครั้งแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยวิธีการฉีดฮอร์โมนผสมเทียม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแผนจะปล่อยพันธุ์ปลาตะโกกลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน สามแสน ตัว จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งกรมประมงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พันธุ์ปลาไทยจำนวน เก้า ชนิด ได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาโพง ปลากระโห้ และปลาตะโกก รวมจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่น ตัว